สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Naked ไอ
Naked ไอที
ที
รายการที่จะมาปลดเปลื้องเรื่องไอที
ให้คุณได้รู้จนหมดเปลือกค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับฝนค่ะ
แล้วก็มุ้ยมามุ้ยเช่นเดิมค่ะอุ้ยพี่ฝนคะมุ้ยไม่เคยมามุมนี้เลย
ก็จะเป็นโซนของพวก Mac Pro แล้วก็ iMac นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราก็จะมารีวิว
อืม
iMac รุ่นใหม่
โอ้
ขอบอกว่ามันเจ๋งมากๆค่ะ จะเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ใช้พวกงานกราฟิก คอมพิวเตอร์กราฟิกที่แบบ เรียกว่าต้องใช้ทำงานจริงจังเลยคนที่ต้องการความละเอียดสูงๆนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ตอบโจทย์มากๆ อย่างคนที่ทำพวก magazine ทำหนังสืออะไรเงี้ยนะคะทำงาน retouch
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำงานลงพิมพ์ดูฟรีแลนซ์บ้าง
เคยเคยดู
อ่าอย่างนั้นนะคะ คือมันต้องใช้มากๆ แบบจะขยายให้มันสุดขนาดไหนนะคะ
ซูมถึงรูขุมขนเลยโอ้โห
ใช่คือมันก็จะไม่แตก เม็ดสีก็จะละเอียดมากนะคะ มันก็จะสะดวกแล้วก็ง่ายกับคืนที่ทำงานกราฟิกแบบนั้นนั่นเอง
อ ม
ข้างๆฝนเนี่ย
ค่ะ
ขนาดจออยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว
โอ
นะคะ
้
แล้วก็การแสดงผลของหน้าจอเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นก่อนๆเนี่ยเป็น
ค่ะ
Full เอช ดี แล้วใช่ไหม ก็อาจจะแสดงผลประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันแปดสิบ พี อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าชัดมากมากแล้ว
ค่ะ
หรือว่าข่ยับมาอาจจะแบบ
ใช
สองพัน นิดๆ อะไรอย่างเงี้ยที่เราเห็นใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะแสดงผลถึง สี่ เค เลย
โอ้
สี่ เค เลย ซึ่งเราอาจจะเคยเห็นตามแบบทีวีรุ่นใหม่ๆ อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่าใช้เริ่มใช้กันแล้ว
ค่ะ
ตัวนี้ก็ให้มาเป็น สี่ เค เลย คือเรียกว่าละเอียดมาก
ค่ะ อืม
ละเอียดแบบสุดๆ เห็นถึงรูขุมขนเลย แต่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้อาจจะยังละเอียดไม่พอสำหรับบางคน บางคน
ยังไม่พออีกเหรอคะ
ยังไม่พอ แต่คือเราดูอย่างเงี้ยแล้วว่าเฮ้ยมันมันละเอียดมากแล้วอะคือถ้าสมมติว่าเอารูปเราไป
ค่ะ
retouch อาจจะเห็นแบบทั้งรูขุมขนรอยสองรอยสิวอะไรเงี้ยคือ
อ่า โอ้โห
เห็นหมดเลย แต่ว่ามีละเอียดกว่านั้นอีกมุ้ย
ละเอียดกว่านั้นอีกเหรอจะซูมเข้าไปเห็นถึงขี้ตาเลยไหม
ใช่ <laughs> เห็นแน่นอน
จุดนี้
เห็นแน่นอน iMac ตัวใหม่เนี่ยนะคะ เขาก็จะออกมา
ค่ะ
สอง รุ่นก็คือตัวนี้ใช่ไหม ยี่สิบจอ
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วแต่ว่าจะมีอีกตัวหนึ่งคือหน้าจอ
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ซึ่งใหญ่มาก แล้วก็การแสดงผลของหน้าจอเนี่ยนะคะ เอาไปเลย ห้า เค
ห้า เค
เยอะมาก
คือ ห้า เค อยู่กับ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว
ใช่ค่ะ
มันทั้งใหญ่ทั้งชัดแบบโอ้โห
<laughs>
คือคิดภาพแล้วแบบ
อ๋อ
น่ากลัวอยู่นะชัดขนาดนั้นนะ
ใช่ ใช่ แต่ว่าก็คือจะค่อนข้างเหมาะกับคนที่ทำงานด้านกราฟิก อาจจะเพราะด้วยหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น ก็อาจจะต้องแบบชัดตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จัดไปเลยเต็มๆค่ะ
ค่ะ อืมใช่ ค่ะ
ห้า เค รับรองว่า
สะใจเลยค่ะ
นี่เห็นแทบจะทะลุเข้าไปถึงแบบชั้นผิวหนังข้างในแล้วอะส่วนพอร์ตก็ให้มาเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
ก็มีทั้งพอร์ต ยู เอส บี แล้วก็ Thunderbolt นะคะ
อืม
ก็ให้ใช้งานได้ตามความเหมาะสมเลยค่ะ
อืม หน้าจอของ iMac รุ่นใหม่เนี่ยนะคะ ชัดมากๆเลยชัดจนมุ้ยไม่รู้ว่าจะใช้งานอะไรให้มันคุ้มเลยค่ะเพราะปกติเนี่ยมุ้ยก็ใช้แค่มือถือก็โอเคแล้วค่ะ
นอกจากที่เขาจะอัปเกรดฮาร์ดแวร์นะคะ ให้แรงขึ้นอีกเนี่ย ยังอัปเกรดหน้าจอนะคะ ให้คมชัดขึ้นอีกด้วยค่ะ ชอบมากค่ะ
เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิว iMac รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และถ้าใครนะคะ อยากจะอัปเดตเทรนด์ ไอ ที เนี่ย ห้ามพลาดรายการของเราเด็ดขาดนะแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กันด้วยค่ะ
เอาละค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ